เมื่อวานนี้ก็สะหอบมาอะไรก็ใส่บ่หมด คำก่อนมื้อนี้ก็ยันคำก่อนอยู่ เมื่อวานนี้ดิ ก่อนนี้ ป่าพาเบ็ดหนีไปหลังนึง นะพี่น้อง โอ้นี่ก็ยังมีห้อยดึงห้อยอย่างอยู่พี่น้อง มันจะคืออยู่หลังนี่ เอ้ยได้ปิ้งได้ป่นได้ต่อ เมียนอีหลีพี่น้องปลาดุกโอ้ยปลาดุกไงพี่น้อง ไอ้ปลาดุกห่วยนี่แม่ ปวดโหครับ เท่าไหร่ สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องผม นะครับน้ำมาเช้าหนึ่งเขาเป่าไฟครับ โอ้ลุกก็บ่ขึ้นเมื่อวานนี่เมื่อยเมื่อยไปขานี่ไปเผาทาน วานนี่ไป เอาฟืนลงเตาครับพี่น้อง ปวดน้ำแขนน้ำขา นะครับเตา ลงเตาเรียบร้อยแล้ว เอ้ยออกมาหาใส่เบ็ด เมื่อคืนนี้ก็ประมาณมันได้ครับได้สองตัว นะครับปลาคอสองตัว พอได้ปนอยู่นะครับ ไปยามมาสอบไปเบิ้งกันครับพี่น้อง กับการใส่เบ็ด ยามแรง อยู่อีสานบ้านเฮานี่ละ ครับบ้านเฮาป่านเพิ่นว่าเรามันอีสาน <laughs> เอานะครับ สู่ไปครับครับบรรยากาศยามมาเช้า ช่วงวิกฤตของประเทศเจอโรคโควิดแต่ตอนนี้ก็เริ่มซาลงเลยล่ะพี่น้อง นะครับรัฐบาลมันก็เอาอยู่แล้วล่ะคุ้มได้เด้อเราคิดว่า นะครับยอดติดยอด เอ่อ พบเชื้อเริ่มจะเริ่มน้อยลงแล้ว นะครับก็ ดีใจน้ำประเทศไทยเอาอยู่นะครับจะได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนะครับ จะได้ฟื้นเศรษฐกิจช่วยกันเอานะครับร่วมด้วยช่วยกันช่วยกันนะพี่น้องผม ไป หายามเบ็ดครับกู้เบ็ดยามมาเช้า น้ำห้วยเก่าๆนี่แหละ นะครับห้วยกระแต พ่อมบ้านบนห้วยนี่ครับพี่น้อง ปลาก็พอมีอยู่ละ หลังเรียก โบแหกมาเลย อ่ะ อืม ฟ้าว เอาไปเฮ็ดงาน มาแต่ ดึกจังหน่อย จีรีอยู่แต่เนาะมื้อนี้ เช้านี้จะได้ปนได้แกงมาเนาะพี่น้องผม โอ้ยสั้นๆครับ โอ้ยปักงากเลย หลังนี้ก็ยังมีห้อย อีกว่ามันรุดหรือว่าเนาะพี่น้องผมเว้ย รุดเหรอ นี่เขาหน้าปังครับพี่น้องนะ โอ้ยหลังไหนก็คือเก่าเดี๋ยวน้องมือเนี่ยน้องพี่น้องผมเว้ย เลี้ยวเลี้ยงเลี้ยวง่ายป่ะเนาะ โอ้นี่ก็ยังมีห้อยดึงห้อยอย่างอยู่พี่น้อง นี่คืออยู่หลังไหน เอ้ยได้ปิ้งได้ปนได้ต่อ เมียนอีหลีพี่น้องปลาดุกโอ้ยปลาดุกไงพี่น้อง ไอ้ปลาดุกห้วยนี่ไหม โคตรโคครับ เฮ้ย ปลาดุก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  มึงเอาพี่น้องมึงเอา โคตรโคครับ เบ็ดเฮียหลังหนึ่งพี่น้อง แม่งพระนี่หลังหนึ่ง โอ้ ปลาดุกไงพี่น้อง โคตรโคครับเว้ย แดงจึ้งคือปลาดุกอุ้ย ปลาดุกครับ มึงเนี่ยตัวปลาดุกไหม ตัวอ่อนซ้อน เอาหลังแรกครับตัวแรกแหกมัน เราหลังสุดท้ายแล้วล่ะ นี่ตัวเดียวนี้ก็ได้บ่มือนี่ ครับตัวใหญ่ครับ เอาขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง เออนี่พี่น้องเบ็ดประมาณยี่สิบหลัง ไปหลังต่อไปครับ ดุก ดุกไง ตัวใหญ่ๆแดงๆเหลืองๆใช่หรือปลาดุกไหม แต่เว้นก็เริ่มขึ้นละ นะครับฝ่าไปเหตุงานครับ เมื่อยครับพี่น้องมันล่ามันขึ้นทั้งห้วย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมาเรื่อยๆล่าแห้ง เดี๋ยวเมื่อกี้หลังหนึ่งพี่น้อง มีอยู่สิบกว่าหลังไม่ว่าสิบหลังซ้ำ สามหลังสี่หลังต่อต้นไม้นั่น นะครับพี่น้อง เอาขออนุญาตกู้เบ็ดครับ ลาคักลาเนี่ย โอ้ยทั้งเครื่องนี่บ่มีป่าปานใดครับ เมื่อก่อนใช้ทั้งล่างนะพอได้ ปลดหน้าปลดหลังอยู่ เบ็ดหลังที่มันพาไปหลังนึงนี่แหละจะไปอยู่ใส่ บ่ดิ่นบ่ดวงบ่ดันอยู่ ตัวเดียวอีหลีนี่บ่พี่น้องผม มาเท่าเด็ดแกงน้ำมันแรงได้ปนคือว่านี่บ่ จะได้แกงได้บ่ หวยฟังหวยสั้นๆลงไปแล้วก็ขึ้นขึ้นไปแล้วก็ลงอยู่โอ้ย เฮียนี่ปานออกกำลังกายพี่น้องผม พี่น้องได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ปลาดุกเกลือนพี่น้อง น้ำใสๆจริงๆเห็น ปลาพี่น้องเมืองไง โอ้ปลาดุกนี่จะตัวยังไงครับพี่น้องผม เฮ้ยปลาพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ปลาพี่น้อง คน เฮ้ย ปลาพี่น้อง โอ้ปลาดุกนี่นี่ก็ได้ปุ๊บเฮ้ย ตัวที่สองพี่น้อง ตัวนี้ตัวยังไง ตัวน้อยก็ตัวแรกตัวแรกตัวบักไงเลย ลองเอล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 คือดู โอ้มัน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  มันจีบมัน มันมันมองสุดท้ายพี่น้องหวยทั้งเทิง มันมันมีป่าหวยทั้งเทิงเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเอาใส่ครับจับ ใส่ก่อนมันจะว่าเจ้าของได้มันจะลงน้ำซะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปลาดุกนี่ไม่ได้ตัวใหญ่พี่น้อง ปวดหัวบักโม่บักแตงปลาดุกไหม นี่จะบักสองตัวโล ฮะ สองหลังสุดท้ายครับ โอ้โห ได้เติมกันบ่ เติมนี่หมานโพดหมานโพดเลยล่ะ มิดซีรีอยู่หลังนี่ ใส่เบ็ดน้ำแรงมันห่างๆครับพี่น้อง ตัวห่างๆแต่ว่าถ้าพ่อโต ตัวละคาบรถ หลังสุดท้าย มิดซีรีผ่านจุดจีฟังลำ อันนี้ขออยากเก็บครับ นะครับได้มาสองตัว นะครับพอได้ เกียงได้ลาบอยู่ ปลาดุกครับ เอา นะครับพอได้แปลงได้ลาบได้ปน นี่นะครับพี่น้อง เบ็ดประมาณ ยี่สิบหลังนะครับยี่สิบกว่าหลัง นะครับได้ปลาพอได้ อยู่ได้กินเอาขอบคุณทุกซับทุกไลค์ครับทุกคอมเมนต์ที่ตามนะครับที่เป็นกำลังใจที่มาในกินที่อีสานแต่เป็นกำลังขึ้นให้พี่น้อง นะครับ มากดไลค์ใจกดแชร์ครับ แต่ที่แน่ๆมือนี้ลาแห้งแห้ง <laughs> เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงฟังหวยไหมพี่น้อง เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้า พาพี่พาน้องไปใส่นี่รอติดตามครับ กับการ หากินครับช่องบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ เออหาตามฤดูกาลนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีชัยสุขสุขคนแก้วแก้วแก้วขาดปลอดภัยครับพี่น้องผม